Hello guys, welcome everyone. Today we got to try to learn little bit English. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฝึกหัดพูดภาษาอังกฤษกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ มีเพื่อนกระซิบบอกมาทำทำต่ออีกนิดนึงนะคะะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่จะได้ศึกษากันนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาเรียนรู้กัน The first letter, what we going to do with the
Okay, so we're doing the alphabet and the start.
โอเค I can see that. โอเคค่ะ เป็น A ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ Can you sound out for how to say in proper English say คำว่าอ่ะนะคะ
Isn't it like very sharp sound, like ah, you know, like ah, and then A, very round.
กับ อือฮึ
And then
แต่ต่อไปนะคะตัวตัวต่อไปนะคะ เป็นคำว่าเป็นเป็น B นะคะ เป็นตัว B นะคะ Can you sound in sound for me?
B, can't see.
อือฮึ
B, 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 B.
Sound out นะคะเอ่อคือจะออกเสียงนะคะ ออกเสียงเป็นเบนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ B ตัวใหญ่นี้เราจะอ่านว่า B นะคะ ออกเสียงว่า B แต่ตัวเล็กเราจะออกเสียงเป็นเบเหมือนเราจะเขียนคำว่า baby นะคะ เราก็จะออกเสียงเบดูเหมือนกันเลยนะคะ ตัว C
C.
you you got to sound out because you proper.
C and in, in <laughs> primary school they used to go curly k, <laughs> but it'll be k or
Curly k k
yeah, C k.
นะคะ C อันนี้ C แต่ตัวเล็กถ้าเป็นตัวค่าถ้าเขียนตัวเล็กลงมา เราจะออกเสียงว่า k สมมุติว่าเราจะเขียนคำว่า cat นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ D
D D D D.
โอเค I explain ตัวใหญ่นะคะ อย่าง D ตัวใหญ่ capital ตัวใหญ่เนี่ย จะออกเสียงว่า D นะคะ ตัว D นะคะ Can you sound again?
D
D คล้ายๆกับตัวดอเด็กกับจอจานนะคะเจนะคะ
D
จะเป็น D นะคะ จะจะไม่ใช่ D นะคะ
D
because sound sound ไทย
Mm.
sound อีกคำว่า daddy เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ
And D
D for daddy.
D O E <laughs>
E อ
E
แอ
O E.
อือฮึ
Both just the same, really.
Sound out, sound out ออกเสียงนะคะ
E
ออก เสียง
O E. Just both.
สมมุติว่าเราจะใช้อะไรที่ออกเสียงแอะ
I think both can just be the same.
เหมือนคำว่า คำว่า x isn't it? E for x หรือว่า E for I, yeah.
ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวแอตัว นี้ตัวใหญ่เราจะออกเสียงว่า
And one way,
e นะคะ
one way you can remember E is if you go F, F, go like
ตัวเล็กตัวเล็กเสียงจะออกอิสะโอเค
mm-hmm.
ตัวเล็กจะเสียงจะออกแทนคำว่า เหมือนเราจะใช้คำว่า father father
Yeah, F,
father นะคะ
B, G, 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 G.
ตัวตัวใหญ่นะคะ capital เราจะออกเสียงว่าตัว G นะคะ
Yeah, capital is like this,
ตัว yeah
and then the it's like this.
ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก ตัวใหญ่เราจะออกเสียงว่า G ตัวเล็กเราจะออกเสียงว่า J
G, J, O, G,
โอเคค่ะ
G, H, H,
H for
H,
yeah H for house
hunt or house,
for hunting
hunt, house,
for หิ้งห้อย <laughs> for hat อ่าใช่ใช่ค่ะ
and H, H. Hello, Papa.
You can come to sit it
More coffee. Oh, you got.
No, I I already have.
Hey, Nick.
Hello. I, I, E.
I capital จะเรียกคำว่า I จะจะออกเสียงว่า
I, E.
I ตัวใหญ่นะ คะแต่ถ้าเป็นตัวเล็ก
I, E. Also, just in case of confusion, uh, sometimes I look like that
E อือ ฮึ
as well.
ส่วนมาก yeah normally like that isn't it?
These, yeah, these, same thing, same.
โอเค ภาษาอังกฤษนี่จะยากนิดนึงนะคะสอนมาพี่พาเสียดายนะคะ ลูกสาวคนโตของพี่พาเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ แต่แกไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
And now we see the one that you say earlier.
อือฮึ
J, J, J,
อือฮึ
J, J.
ตัวโตนี้จะออกเสียงว่า J นะคะ ตัวเล็กจะออกเสียงว่าเจ
And this one, uh, not like I, not the same. Has to always have that.
เพราะว่า งง งงไปข้างหน้าค่ะ ตัว I ถ้างงก็จะงงมาข้างหลัง
K, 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 K. You see, small.
ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่จะออกเสียงว่า K
But can also
ตัวเล็กจะออกเสียงว่า K
can also look like this.
อือฮึก็จะเขียนต่างๆกันไปนะคะ
It's fancy.
แต่ก็อย่างนี้ก็
That's the fancy way.
อือฮึ
<laughs>
อือฮึ
But usually these.
Yeah.
L, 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 L.
ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่จะออกเสียงว่า L นะคะ ตัวเล็กจะออกเสียงว่า L L นะคะ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ออกเสียงเป็นรอเรือนะคะ เป็นลอลิงนะคะ L
But can also you get rid of that?
Yeah.
Still L.
บางครั้งจะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ
L.
จะขีด
Still L. L.
Love for long for
Love. <laughs>
for love. That should be easy really เนี่ย
M. Like McDonald's.
<laughs> M and the small one.
M. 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 M.
ตัวใหญ่นะคะจะออกเสียงว่า
Or N. Or N. Either one works.
ตัวใหญ่จะออกเสียงว่า N นะคะ ตัวเล็กจะออกเสียงว่า N
O. O. O.
ตัวใหญ่นะคะ
To be honest,
จะออกเสียงว่า O นะคะ
when,
ถ้าเราอ่าน A B C อย่างนี้นะคะแต่ตัวเล็กจะใช้คำว่าออแทนคำว่าออนะ
when it comes to this,
คะ
when it comes to the lowercase, and not just for O, just for any single letter that I've already done,
อือฮึ
uh, you don't really need to know it, but it's just useful for pronunciation, isn't it?
อือฮึ
But O or O. P, P. This is different because see the line there?
ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กเวลาเขียนตัวเล็กนะคะ ตัว P หางจะยาวลงไปเลยเส้นล่างไปนะคะ
Yes, just to sit on the line.
Yeah. Yeah. P ตัวใหญ่นะคะ
P.
P ตัวเล็กจะจะออกเสียงเพเหมือนชื่อของพี่พานี่เองนะคะเพเพ for พา
Q or Q.
ตัวใหญ่นะคะ letter ตัวใหญ่จะออกเสียง Q นะคะ ตัวตัวเล็กนะคะ จะออก sound K
Q,
Q
Q, Q. R, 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 R.
ตัวโตนะคะ ตัวใหญ่นะคะ capital ตัวใหญ่นะคะ จะออกเสียงว่า R ตัวเล็กนะคะ จะออกเสียงว่า
R
R
and R or R, yeah,
R
or R,
R for
R.
for red for Robert
Can also get rid of same thing.
Oh dear.
Doing great, aren't I? S, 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 S,
ตัวนี้จะออก เสียงว่า
or S, or S, either one.
หรือหรือจะ ใช้
S is similar, like C, S, C, S.
เสียงคล้ายๆกับตัว C เลยใช่ไหมคะ ตัวตัว S
T, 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 T. T for t-shirt or
อือฮึ
T. And there's many different ways to write. Can
Can you make like a just something uh, simple?
can can be like this, can be uh, like this as well, can be even like this sometimes, like that.
ออกเสียง T นะคะ T แล้วตัวเล็กก็จะออกเสียงเป็นเธอ
U, U,
U
or uh. Like, not uh, uh. Like go uh,
อ่ะ
uh.
ตัวใหญ่ นะคะตัวใหญ่จะออกเสียง
U, uh.
U นะนะคะ ตัวเล็กจะออกออกเสียงอ่ะ
Uh.
อ่ะ
V, V, like V, or
V for
V, V.
for vegetarian
Or vegetable.
or vegetable.
<laughs> V. Not, no one really uses that letter very much, honestly. So W, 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 because it's, I don't know. If you put the U, it goes like that, because that also is the W as well.
อือฮึ อือฮึตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กจะออกเสียง v
W,
v for way
W, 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 W.
or for what? What What you talking about?
X,
X
X, or X. <laughs> I don't know what this one is. Not really a sound for it.
อ่า X ตัวใหญ่นะคะ
X,
หรือว่า S for X-ray
X,
for X-ray or for
X. Basically the same. X, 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 X.
X X
<laughs> Y, Y, or Y, Y.
ตัวใหญ่นะคะ capital ตัวใหญ่นะคะ ก็จะตัว Y นะคะ ตัวเล็กนะคะ ก็จะออกเสียงเยอะสำหรับที่เราเขียนบ่อยๆ นั่นเองนะคะ U for you yeah is that right We start this one first
Z or Z, Z or Z, and this one Z.
เสร็จแน่พี่พาตอนนี้
We usually Z.
I going to sound out properly นะ
Z or Z.
Z บ้านเราเราจะได้ยินจะพูดกันบ่อยๆ ตัว Z In Thai people they they like to say Z
Z. <laughs> But also, uh, if there's a line in the middle, still means Z. Z, Z.
บางทีก็จะเขียนแบบนี้นะคะ
But usually no. It's just handwriting that.
This would sound come out same sound then.
Yeah.
<laughs>
Holy.
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่
Subscribe, comment, like.
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน Thank you everyone. See you soon from Nikki and me. Thank you. Bye bye.